สวัสดีทุกคน ลองนึกภาพตามนี้นะ คุณตื่นเช้ามาแต่แทนที่จะรู้สึกสดชื่นเต็มไปด้วยพลัง คุณกลับรู้สึกเหมือนร่างกายถูกดูดพลังจนหมด ดื่มกาแฟ กินข้าวเช้า แต่ก็ยังรู้สึกเหนื่อยล้า ทำอะไรก็ไม่มีแรง คุณเคยรู้สึกแบบนี้บ้างไหม ถ้าคำตอบคือเคย คุณไม่ได้อยู่คนเดียวแน่นอน วันนี้เราจะมาค้นพบ สาม เคล็ดลับง่ายๆ แต่ได้ผลสุดยอด ที่จะช่วยกำจัดอาการเหนื่อยล้า ช่วยให้คุณกลับมามีพลัง และใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ทุกวัน แต่ก่อนอื่นเลย อยากให้ทุกคนช่วยตอบคำถามนี้ในช่องคอมเมนต์นะ คุณรู้สึกเหนื่อยล้าที่สุดตอนไหนของวัน ตอนเช้า กลางวัน หรือตอนเย็น มาแชร์กันหน่อย
ก่อนที่เราจะไปดู สาม เคล็ดลับ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าอาการเหนื่อยล้าเรื้อรังคืออะไร มันไม่ใช่แค่ความรู้สึก วันนี้เหนื่อยนิดหน่อยนะ อาการเหนื่อยล้าเรื้อรังคือสภาวะที่ร่างกายรู้สึกอ่อนเพลีย ขาดพลัง แม้ว่าคุณจะนอนหลับพักผ่อนเพียงพอแล้วก็ตาม มันเหมือนรถยนต์ที่น้ำมันใกล้หมด ถ้าคุณเหยียบคันเร่ง รถก็ยังไปไม่ไหว ตัวอย่างเช่น คุณอาจรู้สึกสมาธิสั้นลงตอนทำงาน แค่เดินขึ้นบันไดไม่กี่ขั้นก็หอบ หรือแม้แต่ไม่สนใจทำกิจกรรมที่เคยชอบ อาการนี้พบได้บ่อยมาก โดยเฉพาะในกลุ่มคนวัยทำงานที่มักเจอความกดดันและไม่มีเวลาดูแลตัวเอง
ทำไมเราต้องใส่ใจกับอาการเหนื่อยล้าเรื้อรัง เพราะถ้าไม่แก้ไข มันจะไม่เพียงแค่กระทบประสิทธิภาพการทำงาน แต่ยังลดคุณภาพชีวิต คุณอาจหงุดหงิดง่าย ขาดความอดทน หรือแม้แต่เจอกับปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงกว่า เช่น ความเครียดเรื้อรัง ภูมิคุ้มกันลดลง หรือโรคหัวใจ แต่ข่าวดีคือเพียงแค่เปลี่ยนนิสัยเล็ก น้อยเล็กน้อย คุณก็สามารถกำจัดอาการเหนื่อยล้าและกลับมาสดชื่นได้วันนี้เราจะมาแนะนำ สาม เคล็ดลับที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนยังไม่รู้หรือยังทำไม่ถูกวิธี เคล็ดลับเหล่านี้ทำง่ายและเห็นผลทันที
แล้วเราจะเริ่มต้นยังไง มาดูกันทีละเคล็ดลับ ด้วยวิธีการที่ละเอียด เพื่อให้คุณนำไปใช้ได้ทันทีวันนี้ แต่ก่อนเริ่มอยากชวนทุกคนมาท้าทายตัวเองหน่อย ลองตั้งใจว่าจะลองทำอย่างน้อยหนึ่งเคล็ดลับจากวิดีโอนี้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า พร้อมหรือยัง ช่วยคอมเมนต์ว่าฉันพร้อม เพื่อให้รู้ว่าคุณกำลังร่วมทางกับเรานะ มาเริ่มกันที่เคล็ดลับแรกเพื่อกำจัดอาการเหนื่อยล้าเรื้อรัง นั่นคือดื่มน้ำให้ถูกวิธี ฟังดูง่ายใช่ไหมแต่รู้หรือไม่ว่าเราส่วนใหญ่ดื่มน้ำผิดวิธี ทำให้ร่างกายเหนื่อยล้าโดยไม่รู้ตัว วันนี้เราจะมาบอกวิธีดื่มน้ำที่ได้ผลเพื่อเรียกพลังกลับมา พร้อมหรือยัง หยิบแก้วน้ำมาแล้วไปดูกันเลย
น้ำสำคัญยังไงกับอาการเหนื่อยล้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายเราคือน้ำ น้ำทำหน้าที่ขนส่งสารอาหาร ควบคุมอุณหภูมิร่างกาย และกำจัดสารพิษ ถ้าขาดน้ำ แม้เพียง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ คุณจะรู้สึกอ่อนเพลีย สมาธิสั้น หรือถึงขั้นปวดหัว ตัวอย่างเช่น คุณเคยรู้สึกตาแห้ง สมองมัวมัว ตอนบ่ายบ้างไหม นั่นคือสัญญาณว่าร่างกายขาดน้ำ การขาดน้ำเพียงเล็กน้อยอาจทำให้ประสิทธิภาพการทำงานลดลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ทำไมต้องดื่มน้ำให้ถูกวิธี เพราะแค่ดื่มน้ำไม่พอ ถ้าดื่มผิดเวลาหรือเลือกน้ำผิดประเภท ร่างกายจะเสียสมดุล ทำให้เหนื่อยล้าต่อเนื่อง การดื่มน้ำถูกวิธีไม่เพียงช่วยลดอาการเหนื่อยล้า แต่ยังทำให้ผิวสวย ร่างกายแข็งแรง ใครไม่อยากสดชื่นและมีพลังบ้างละจริงไหม แล้วต้องทำยังไง
นี่คือ สาม ขั้นตอนง่ายๆ เพื่อดื่มน้ำให้ถูกวิธี ลองทำตามวันนี้เลย ขั้นตอนที่ หนึ่ง ดื่มน้ำให้เพียงพอ โดยเฉลี่ย คุณต้องการน้ำวันละ สอง ลิตร หรือประมาณ แปด แก้ว ถ้าคุณหนัก หกสิบ กิโลกรัม ต้องการประมาณ หนึ่งจุดแปด ลิตร และเพิ่มอีก ห้าร้อย มิลลิลิตร ถ้าออกกำลังกาย วันนี้คุณดื่มน้ำครบหรือยัง ลองเช็คแล้วแชร์ในคอมเมนต์นะ ขั้นตอนที่สอง ดื่มน้ำให้ถูกเวลา อย่ารอจนกระหาย เพราะนั่นแปลว่าร่างกายขาดน้ำแล้ว ดื่มหนึ่งแก้วตอนตื่นนอน หนึ่งแก้วก่อนมื้ออาหาร และหนึ่งแก้วก่อนนอน เคล็ดลับคือ วางขวดน้ำไว้บนโต๊ะทำงาน ตั้งเป้าดื่มให้หมดก่อนพักเที่ยง คุณมีขวดน้ำอยู่ข้างๆ หรือยัง ถ้ายังรีบไปหยิบมาเลย
ขั้นตอนที่ สาม เลือกน้ำให้เหมาะสม น้ำเปล่าดีที่สุด ไม่มีน้ำตาล ไม่มีแคลอรี่ สามารถเพิ่มมะนาวหรือแตงกวาเพื่อรสชาติ หลีกเลี่ยงน้ำหวานหรือชานม เพราะมีน้ำตาล ทำให้ร่างกายขาดน้ำและเหนื่อยล้าในระยะยาว ชานม ห้าร้อย มิลลิลิตร อาจมีน้ำตาลถึง ห้าสิบ กรัม ทำให้ร่างกายสะสมสารพิษ คุณดื่มน้ำหวานบ่อยไหม ลองเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่าแล้วสัมผัสความแตกต่างดู ข้อผิดพลาดที่ต้องหลีกเลี่ยง อย่าดื่มน้ำมากเกินไปในครั้งเดียวเพราะอาจทำให้ไตทำงานหนักเกิน เพื่อนคนหนึ่งของเราเคยดื่มน้ำ สอง ลิตรใน หนึ่ง ชั่วโมง สุดท้ายปวดท้องและยิ่งเหนื่อย ดื่มน้ำทีละน้อยสม่ำเสมอ คุณคิดยังไงกับการเริ่มต้นนิสัยดื่มน้ำให้ถูกวิธีวันนี้ แชร์เคล็ดลับของคุณในคอมเมนต์นะ
นี่คือเคล็ดลับแรก ดื่มน้ำให้ถูกวิธีเพื่อกำจัดอาการเหนื่อยล้าแค่ สาม ขั้นตอนนี้ คุณจะรู้สึกเหมือนร่างกายถูกชาร์จพลัง แต่เคล็ดลับที่สองน่าสนใจกว่านี้ เกี่ยวกับกิจกรรมที่ทุกคนรู้จักแต่ทำถูกต้องน้อยมาก คุณเดาว่าคืออะไร ลองทายในคอมเมนต์ แล้วเราจะไปดูกันต่อค่ะ เราพูดถึงเคล็ดลับการดื่มน้ำให้ถูกวิธีเพื่อเติมพลังไปแล้ว ตอนนี้มาถึงเคล็ดลับที่สอง การเคลื่อนไหวร่างกาย คุณเคยคิดไหมว่าการนั่งนานๆทำให้เหนื่อยล้ากว่าเดิม ฟังดูแปลกแต่จริง วันนี้เราจะมาบอกวิธีเคลื่อนไหวง่ายๆ เพื่อให้ร่างกายตื่นตัวและจิตใจสดชื่น คุณพร้อมจะลุกขึ้นมาลองหรือยัง ไปดูกันเลย
การเคลื่อนไหวร่างกายสำคัญยังไงกับอาการเหนื่อยล้า ถ้าคุณนั่งหน้าคอมพิวเตอร์ทั้งวันหรือขยับตัวน้อย ร่างกายจะเหมือนเครื่องจักรที่ขึ้นสนิม เลือดไหลเวียนไม่ดี ออกซิเจนไปเลี้ยงอวัยวะไม่พอ ทำให้รู้สึกอ่อนเพลีย สมาธิสั้น ตัวอย่างเช่น คุณเคยเดินขึ้นบันไดไม่กี่ขั้นแล้วหอบ ทั้งที่ไม่ได้วิ่งมาราธอนบ้างไหม นั่นคือสัญญาณว่าร่างกายขาดการเคลื่อนไหว งานวิจัยบอกว่าการเคลื่อนไหวแค่ สามสิบ นาทีต่อวันช่วยเพิ่มพลังงาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และลดความเครียดได้มาก
ทำไมการเคลื่อนไหวถึงช่วยกำจัดอาการเหนื่อยล้า เพราะมันกระตุ้นร่างกายให้ผลิตเอนดอร์ฟินฮอร์โมนแห่งความสุข ทำให้คุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่า การเคลื่อนไหวช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และเพิ่มความทนทาน สิ่งที่ยอดเยี่ยมคือ คุณไม่ต้องไปยิมหรือวิ่งเป็นชั่วโมง แค่เคลื่อนไหวง่ายๆ ใครก็ทำได้ ก็เปลี่ยนความรู้สึกได้ทั้งหมด แล้วต้องทำยังไง
นี่คือ สาม ขั้นตอนง่ายๆ เพื่อเคลื่อนไหวร่างกายและลดอาการเหนื่อยล้า ลองทำวันนี้เลย ขั้นตอนที่ หนึ่ง เริ่มด้วยการเดิน สามสิบ นาทีทุกวัน การเดินคือวิธีเคลื่อนไหวที่ง่ายที่สุด ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ ไม่ต้องเสียเงิน คุณสามารถเดินในสวนสาธารณะตอนเช้า หรือเดินเล่นหลังเลิกงานแค่ สามสิบ นาที คุณจะรู้สึกหัวใจเต้นสม่ำเสมอ ร่างกายเบาขึ้น ถ้าไม่มีเวลา ลองเดินในบ้านขณะดูทีวีคุณชอบเดินตอนเช้าหรือตอนเย็น แชร์ในคอมเมนต์นะ
ขั้นตอนที่สอง ใส่การออกกำลังกายสั้นๆในวัน ถ้านั่งทำงานในออฟฟิศ ทุกชั่วโมงให้ลุกขึ้นยืดเส้นยืดสาย หรือทำท่ายืดกล้ามเนื้อ เช่น หมุนคอ ยกไหล่ หรือสควอตเบาๆ สิบ ครั้ง ท่าเหล่านี้ช่วยให้เลือดไหลเวียน ลดอาการตึงกล้ามเนื้อ เคล็ดลับคือ ตั้งนาฬิกาปลุกเตือนให้ลุกทุกชั่วโมง คุณนั่งนานๆบ่อยไหม ลองท้าทายตัวเองลุกขึ้นตอนนี้แล้วสควอตห้าครั้งเลย
ขั้นตอนที่ สาม เพิ่มความเข้มข้นทีละนิด เมื่อชินกับการเดิน ลองเพิ่มการออกกำลังกาย เช่น โยคะ กระโดดเชือก หรือปั่นจักรยาน สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ ครั้งละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็พอ แต่ผลลัพธ์สุดยอด ร่างกายแข็งแรงขึ้น จิตใจแจ่มใสขึ้น เรื่องจริงจากชีวิตคุณลาน พนักงานออฟฟิศ เคยเหนื่อยล้าเรื้อรัง เธอเริ่มเดิน สามสิบ นาทีทุกเย็น แล้วเพิ่มโยคะ ผ่านไป สอง สัปดาห์เธอบอกว่าฉันเหมือนเป็นคนใหม่ ทำงานได้ดีขึ้นและไม่หงุดหงิดแล้ว คุณอยากลองเคลื่อนไหวแบบคุณลานไหม
ข้อผิดพลาดที่ต้องหลีกเลี่ยง อย่าออกกำลังกายหนักเกินไปตั้งแต่แรก หลายคนตื่นเต้นแล้วหักโหม แต่ไม่กี่วันก็เลิก เพราะเจ็บกล้ามเนื้อหรือหมดแรง เริ่มเบาๆ และสม่ำเสมอ การเคลื่อนไหวไม่เพียงช่วยลดอาการเหนื่อยล้า แต่ยังเพิ่มภูมิคุ้มกัน ทำให้นอนหลับดีขึ้น คุณคิดยังไงกับการเพิ่มการเดิน สามสิบ นาทีในตารางวันนี้ ช่วยคอมเมนต์ว่า ฉันจะเดิน สามสิบ นาทีวันนี้นะ นี่คือเคล็ดลับที่สองการเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อกำจัดอาการเหนื่อยล้าแค่ สาม ขั้นตอนนี้ คุณจะรู้สึกเต็มไปด้วยพลัง แต่เคล็ดลับสุดท้ายสำคัญยิ่งกว่า เกี่ยวกับสิ่งที่คุณใส่เข้าไปในร่างกายทุกวัน คุณเดาว่าคืออะไร ลองทายในคอมเมนต์ แล้วเราจะไปดูกันต่อ
เราพูดถึงการดื่มน้ำและการเคลื่อนไหวเพื่อกำจัดอาการเหนื่อยล้าไปแล้ว ตอนนี้มาถึงเคล็ดลับสุดท้าย ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญ การกินอาหารให้เหมาะสม คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมกินเยอะแต่ยังรู้สึกอ่อนเพลีย วันนี้เราจะมาบอกวิธีเลือกอาหารเพื่อให้ร่างกายเต็มไปด้วยพลังและจิตใจแจ่มใส พร้อมหรือยัง ไปเริ่มกันเลย
การกินอาหารให้เหมาะสมคืออะไร และเกี่ยวข้องยังไงกับอาการเหนื่อยล้า ร่างกายเหมือนเครื่องจักร ต้องการเชื้อเพลิง คุณภาพสูงเพื่อทำงานได้ดี ถ้าคุณกินอาหารที่ขาดสารอาหาร ร่างกายจะขาดพลัง ทำให้รู้สึกอ่อนเพลีย สมาธิสั้น ตัวอย่างเช่น คุณเคยกินข้าวขาวกับของทอดเต็มมื้อ แต่ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาก็หิวและเหนื่อยไหม นั่นเพราะร่างกายขาดสารอาหารสำคัญ เช่น วิตามินและแร่ธาตุ งานวิจัยบอกว่า การขาดวิตามินบีหรือแมกนีเซียมอาจทำให้เหนื่อยล้าเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า
ทำไมการกินอาหารให้เหมาะสมสำคัญ เพราะอาหารที่ถูกต้องไม่เพียงให้พลังงาน แต่ยังบำรุงสมอง เพิ่มภูมิคุ้มกัน และปรับอารมณ์ให้ดีขึ้น อาหารที่อุดมด้วยวิตามินบี แมกนีเซียม และวิตามินดีช่วยให้คุณตื่นตัว แข็งแรง และหงุดหงิดน้อยลง สิ่งที่ยอดเยี่ยมคือ คุณไม่ต้องกินอะไรซับซ้อน แค่เลือกอาหารให้ถูกต้องและเสริมให้เหมาะสม แล้วต้องทำยังไง
นี่คือ สาม ขั้นตอนง่ายๆ เพื่อสร้างนิสัยการกินที่ลดอาการเหนื่อยล้า ลองทำวันนี้เลย ขั้นตอนที่หนึ่ง เติมอาหารที่มีแมกนีเซียม แมกนีเซียมช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อและเพิ่มพลังงาน คุณหาแมกนีเซียมได้จากผักใบเขียว เช่น ผักโขม บรอกโคลี หรือถั่ว เช่น อัลมอนด์ วอลนัท ตัวอย่างเช่น ใส่ผักใบเขียวหนึ่งกำมือในมื้อเที่ยง หรือกินอัลมอนด์สิบเม็ดเป็นของว่าง คุณชอบกินผักใบเขียวไหม แชร์เมนูผักที่คุณชอบในคอมเมนต์นะ
ขั้นตอนที่สอง เพิ่มวิตามินบีจากธัญพืชเต็มเมล็ด วิตามินบีช่วยเปลี่ยนอาหารเป็นพลังงานและบำรุงสมอง เลือกข้าวกล้อง ข้าวโอ๊ต หรือขนมปังโฮลวีต แทนข้าวขาวหรือขนมปังขาว ตัวอย่างเช่น กินโจ๊กข้าวโอ๊ตตอนเช้า ช่วยให้อิ่มนานและตื่นตัวทั้งวัน เคล็ดลับคือ ลองเปลี่ยนเป็นข้าวกล้องสามมื้อต่อสัปดาห์ คุณเคยลองข้าวกล้องหรือยัง บอกความรู้สึกของคุณหน่อย
ขั้นตอนที่สาม รับวิตามินดีจากแสงแดดและอาหาร วิตามินดีช่วยลดอาการเหนื่อยล้า เพิ่มภูมิคุ้มกัน และดีต่อกระดูก คุณสามารถตากแดด สิบถึงสิบห้า นาทีตอนเช้า หรือกินอาหาร เช่น ปลาแซลมอน ไข่เห็ด เรื่องจริงจากชีวิต คุณมิน พนักงานไอที มักเหนื่อยล้าจากการทำงานในห้องปิด เขาเริ่มตากแดดตอนเช้าและกินไข่เพิ่ม ผ่านไปหนึ่งเดือน เขาบอกว่าฉันไม่หลับตอนบ่ายแล้ว คุณตากแดดบ่อยไหม ลองท้าทายตัวเองตากแดด สิบ นาทีวันนี้ แล้วแชร์ความรู้สึกนะ
ข้อผิดพลาดที่ต้องหลีกเลี่ยง อย่ากินขนมหวานหรืออาหารจานด่วนมากเกินไป มันอาจให้พลังงานทันที แต่หลังจากนั้นจะทำให้เหนื่อยล้ากว่าเดิม เพราะระดับน้ำตาลในเลือดผันผวน ให้เลือกอาหารจากธรรมชาติที่อุดมด้วยสารอาหาร การกินอาหารให้เหมาะสมไม่เพียงช่วยกำจัดอาการเหนื่อยล้า แต่ยังเพิ่มประสิทธิภาพและทำให้นอนหลับดีขึ้น คุณคิดยังไงกับการเพิ่มเมนูที่มีแมกนีเซียมในมื้ออาหารวันนี้ ช่วยคอมเมนต์ว่าฉันจะกินผักใบเขียววันนี้นะ
นี่คือเคล็ดลับสุดท้าย การกินอาหารให้เหมาะสมเพื่อกำจัดอาการเหนื่อยล้าด้วย สาม ขั้นตอนนี้ คุณจะรู้สึกแข็งแรงและจิตใจสดชื่น ลองนำทั้ง สาม เคล็ดลับไปใช้ ดื่มน้ำ เคลื่อนไหว และกินอาหารให้เหมาะสม คุณพร้อมเปลี่ยนแปลงเพื่อใช้ชีวิตอย่างเต็มพลังหรือยัง ช่วยคอมเมนต์ว่า ฉันจะลองทั้ง สาม เคล็ดลับ และอย่าลืมกดไลค์ แชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ สมัครสมาชิกช่อง และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพดีๆ มาด้วยกัน กำจัดอาการเหนื่อยล้า และมีสุขภาพดีทุกวัน เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า